สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่อีเกียนะครับผมสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้นะครับ ก็คือเราสองคนเนี่ยจะมาแข่งกันสร้างบ้านเว้ยคอนเทนต์ที่เราแข่งกันคอนเทนต์ที่แล้วนะครับก็คือแข่งกันสร้างคาเฟ่ใช่ไหมสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะมาแข่งกันสร้างบ้านนะคุณผู้ชม คือรีดจินตนาการของแต่ละคนออกมาให้มากที่สุดเลยนะคือจะเอากี่ชั้นก็ได้นะครับ แล้วแต่แต่ผมจะเอาสองชั้นแล้วกันนะครับ <laughs> เพราะถ้าเกิดมันมากกว่านี้เดี๋ยวมันจะใช้เวลาอัดเยอะเกินไปนะผมโอเค ตอนนี้นะครับแบบบ้านของผมก็วางแผนไว้คร่าวแบบนี้ ก็คือเป็นรั้วไม้นะครับข้างหน้าก็เป็นสนามหญ้านะครับ ตรงนี้ก็เป็นพื้นปูนคอนกรีตนะ ส่วนของเซนนะครับ ก็เป็นกำแพงแบบกำแพงแบบบ้านแนว loft นะครับ นี่ แล้วก็ <laughs> พื้นบ้านเป็นพื้นเหล็กเลยล่ะ
เอ้ยแน่นอนอยู่แล้วครับ
เอ่อ เดี๋ยวตรงนี้จะลบพื้นคอนกรีตออกไปนะครับ แล้วก็จะเอาสนามหญ้านะครับ มาปู มาปูให้มันเป็นทรงบ้านแบบเว้าตรงนี้ไปนะ เพราะผมจะเอาตรงนี้นะครับ เป็นหน้าบ้านนะคุณผู้ชม
อย่าตกใจความสวยของบ้านหนูนะหนูบอกไว้ก่อน
ได้ สำหรับการสร้างบ้านในครั้งนี้นะครับ ผมก็จะเปิดโหวตเหมือนเดิมนะครับคุณผู้ชม ถ้าเกิดคุณผู้ชมเทคะแนนมาที่ผมนะครับ คุณผู้ชมก็พิมพ์หนึ่งนะครับ แต่ถ้าเกิดเทคะแนนไปที่เซนนะครับ ก็พิมพ์เลขสองเหมือนเดิมนะ เหมือนคลิปแข่งสร้างในคลิปที่แล้วนะครับ ที่เราแข่งสร้างคาเฟ่กันนะ สำหรับคุณผู้ชมคนไหนนะครับ ที่อยากดูมุมมองในการสร้างบ้านของเซนนะครับ ก็อย่าลืมไปติดตามช่องกอมมี่นะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ใต้ description แล้วก็ใต้คอมเมนต์เหมือนเดิมนะครับ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะ จะมีมุมมองการสร้างบ้านตอนที่เซนเล่นอยู่ตอนนี้ให้ดูนะครับแล้วก็จะลงเป็นคอนเทนต์ เอ่อ สามศูนย์ศูนย์แปด นะครับ เป็นส่วนใหญ่
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
เดี๋ยวตรงประตูหน้าบ้านเนี่ย ผมจะสร้างเป็นประตูสองบานแบบนี้
เออ
พูดเสียงดังไม่ได้เดี๋ยวโดนลอก
โอเคครับไม่ได้กินเลย
นี่แบบนี้ อ่า เวลาเข้านะครับ แล้วก็สามารถตะแคงตัวเข้าได้เป็นไง โคตรสวย
เฮ้ยเฮ้ยหนูก็เอ้ยก๊อปประตูบ้านหนูไปเหรอ
ก๊อปอะไร
เฮ้ยพี่ก๊อปประตูบ้านหนู
ไหนเซนสร้างตรงไหนก่อน
เนี่ยอยู่แถวเนี้ยแหละ
ไหนไหนไหน
น่ะพี่ตามมาตามมาตามมา
<laughs> ไม่มีตัวเองเลยจะก๊อป <laughs> แล้วอะไรคือดึงไปแบบนั้นนะ
โอ้
เซน
พี่กบบ้านหนู
ในส่วนของหน้าบ้านตรงนี้นะครับ ผมก็จะทำเป็นกระจกใสๆแบบนี้นะคุณผู้ชม แล้วเดี๋ยวผมก็จะเอาบันไดเนี่ยมาทำเป็นเสาบ้านนะครับอันนี้คือเซนกำลังจะสร้างบ้านหรือว่ากำลังจะทำเตาผิงครับ
เฮ้ยพี่พี่ไม่เคยเห็นหน้าบ้านที่มันเป็นแบบเอ่อเอ่อ
มันก็จะประมาณนี้นะผู้ชม อ่ะ แบบนี้ที่ผมจะเอาบันไดมาทำเป็นเสานะ <laughs> คือไม่รู้มันเข้ากันไหมนะครับ แต่ก็ไม่มีวัสดุอันอื่นที่มันดีกว่าบันไดแล้วแหละนะ โอเค กระจกตรงนี้มันก็เหลื่อมกันนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันควรแก้ไงวะ ขั้นตอนต่อไปนะครับที่ผมจะทำก็คือทำรั้วบ้านให้มันเสร็จนะ คือไม่ใช่รั้วบ้านสิ เขาเรียกว่าอะไรนะ กำแพงเออ เพราะว่าถ้าเกิดกำแพงมันไม่เสร็จนะครับ เราก็จะไม่สามารถสร้างชั้นสองได้นะ เพราะฉะนั้นคือตอนนี้ต้องเร่ง เร่งให้กำแพงมันเสร็จก่อน ตอนนี้นะผมก็ได้ทำกำแพงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อไปนะครับเราก็จะมาทำเป็นพื้นของชั้นสองบ้านของเรา
เฮ้ยทำไมพี่เม้มปากขนาดนั้นวะ เฮ้ยกลัวแพ้เหรอ
บอกเลยว่ายังไงเซนก็แพ้พี่แน่ คะแนนรอบเนี้ยมันต้องเป็นคะแนนแห่งความยุติธรรม คือแบบตั้งใจมากตั้งใจสุดๆเลยครับคุณผู้ชมผมอะ
เฮ้ย
<laughs> กลั่นกรองออกมาแบบสุดๆเลยตอนเนี้ย
เฮ้ย
คือพยายามเอาบ้านในฝันนะครับตัวเองออกมาให้มันได้มากที่สุดนะครับ โอเค มุมหน้าบ้านก็ประมาณนี้เลย หลังจากที่เราสร้างพื้นชั้นสองเนี่ย แล้วมันจะมีช่องว่างตรงนี้อยู่ใช่ไหมครับคุณผู้ชม แล้วมันก็จะแบบน่าเกลียดนิดหน่อยนะครับ ผมก็เลยตั้งใจว่าจะเอาไอ้เจ้าบันไดตรงนี้ อ่า ก๊อปมันครับ แล้วก็มาทำเป็นกันศาสตร์ยังไงล่ะ แบบนี้นะครับ อืม มันก็จะแบบยิ่งสวยขึ้นอีกไง
เฮ้ยหนูไม่ได้แอบฟังหรืออะไรนะถ้าหนูทำตาม ก็ไม่ได้ก๊อปนะ
ตอนนี้พื้นชั้นสองของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชม ต่อไปนะครับสิ่งที่เราต้องทำก็คือทำกำแพงของชั้นสองครับ ก็จะเป็นอันได้ตกแต่งข้างในบ้านแล้ว นี่เดี๋ยวพาดูก่อนนะครับ ชั้นแรกก็จะสไลด์ สไลด์ เออ เข้าข้างประตูแบบนี้นะครับ เข้ามาข้างในนะครับ ตรงนี้ผมว่าจะทำเป็น อืม ห้องรับแขก หรือว่าห้องอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับ ตอนตกแต่ง แต่ว่าตรงเนี้ย ตรงเนี้ยเลยอะ คือผมจะทำเป็นห้องดูหนังนะครับ ดู Netflix อะไรประมาณเนี้ยนะ ตรงในส่วนของพื้นที่ชั้นสองตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำเป็นรั้วนะคุณผู้ชม แล้วก็มีต้นไม้วางอยู่นะครับ แล้วก็เอาเก้าอี้เนี่ยมานั่งซะหน่อยนะครับ เหมือนแบบเป็นมุมพักผ่อนริมระเบียงอะไรประมาณนั้นนะ อารมณ์ประมาณนั้นนะครับ อ่า แบบนี้ นี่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  จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้นะครับ เอ้ย มีคนแอบดู มีคนแอบดูนะครับ มีคนแอบดู
เมมปากฉันปากจะแตกบอกว่าแอบดู <laughs> เล็งอยู่เนี่ย
<laughs>
คือถ้าใครสร้างตรงได้แบบตรงมากคือคนที่เก่งมากไหนไปดูหน่อยดิว่าสร้างตรงหรือเปล่า
เฮ้ย จะแอบมาดู นี่ไง นี่ไง คุณผู้ชมเนี่ย หลักฐานเห็นปะ
อุ๊ย
เวลา เวลาแบบเหมือนเขาคิดอะไรไม่ออกเขาจะกระโดดมาบ้านผมเว้ย
ไม่จริง
จริงมันคือเรื่องจริง
คือหนูคิดออก คือหนูคิดออกเว้ยพี่
เขาจะทำมาเป็นพูดนะว่า เอ๊ะ ไหนไปดูนู้นหน่อยซิว่าเป็นอย่างงู้นหรือเปล่า อย่างนี้หรือเปล่าอ่ะ
มัวมัวมัว
Five minutes later.
ตรงในส่วนนี้นะครับ ผมก็จะไม่ใช้กระจกใสนะครับคุณผู้ชม แต่ผมจะใช้เป็นไอ้เจ้าเนี้ย คือ คือผมเรียกไม่ถูกกันนะครับว่ามันคืออะไร <laughs> แต่คือมันเป็นวัสดุกระจกข้างในเหมือนกันนะครับ โอเค จะมาใช้ต่อตรงนี้สองบานนะครับ ในชั้นสองของผมนะ นี่ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม อ่ะ เริ่มสวยแล้วเป็นไง ส่วนตรงนี้นะครับที่มันเว้นโล่งๆเนี่ย เดี๋ยวเราจะเอาไอ้นี่มาติดไว้ คือผมคิดไว้แล้วนะครับ เออ เหมือนแบบพวกป้ายตระกูลอะไรประมาณนั้นนะ นี่ อันนี้นะครับ คือเห็นอยู่ แล้วก็คิดมานานนะครับว่า เอ๊ะ จะเอามันทำอะไรดีนะ นี่ วันนี้ได้ใช้แล้วเว้ย ในที่สุดนะครับคุณผู้ชมบ้านของเราก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็เหลือแค่ตกแต่งแล้วนะครับ บ้านโมเดิร์น อันนี้คือแบบกลั่นกรองมาจากหัวสมองผมแบบสุดๆแล้วนะครับ คือผมอยากมีบ้านนี้ไว้จริงๆแล้วอะคือตรงเนี้ยเป็นโซนหน้าบ้านของเราใช่ไหมก็คือมันอยู่ในโซนรั้วบ้านเราตรงเนี้ย ก็อยากได้เป็นกระจกแบบกระจกกว้างๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็มีผ้าม่านมาติดนะครับ เวลาเราอยากได้ความเป็นส่วนตัวเนี่ยเราก็ปิดผ้าม่านนะครับ เวลาเราอยากจะรับแสงข้างนอกเนี่ยเราก็เปิดผ้าม่านนะเป็นกระจกแบบใสๆเลย แต่คือในอีเกียมันมันไม่มีอะไรที่มันเอามาทำเป็นผ้าม่านได้ไง <laughs> ก็เลยเอาแบบนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับ เข้าไปข้างในนะครับ ก็จะมีเนื้อที่ใช้สอยประมาณนี้ อ่า อ่า แต่หนึ่งอย่างนี่กูลืมทำคือกูลืมทำบันได <laughs> ลืมทำบันไดขึ้นชั้นสอง <laughs> เดี๋ยวกระโดดกระโดดมาตรงระเบียงให้ดูก่อนเลยกันนะครับ นี่ชั้นสองระเบียงของเราประมาณนี้ อืมนี่พื้นที่ใช้สอยก็ประมาณนี้เลย ตรงนี้ก็เป็นกระจกแบบนี้นะครับ สำหรับสิ่งที่ผมจะเอามาเป็นบันไดบ้านในครั้งนี้นะครับ ก็คือชั้นวางของไว้คุณผู้ชม นี่เราจะเอาชั้นวางของเนี่ยมา adapt เป็นบันไดบ้านนะครับ คือเราจะมาใช้เป็นบันไดลิงกากๆคือไม่ได้แล้วไง อันนี้คือแบบสร้างแบบสุดฝีมือแล้ว เอาจริงอ่ะ เอาจริงแบบไม่ให้คู่แข่งชนะไม่ได้สักคะแนนเลยอะไรประมาณนั้นนะครับ เมื่อกี้นะพูดไปซะอย่างดีว่า <laughs> เราจะเอาบันไดเป็นแบบบันไดอย่างนี้ แต่แต่คือไปไปมาคือ คือมันใช้ขึ้นบ้านไม่ได้ <laughs> หัวหัวติดตรงนี้คุณผู้ชม อืม คือผมควรเปลี่ยนมุมเหรอ เอ้ย เรามีไอ้นี่นี่หว่า ที่ทำให้มันย่อขนาดได้อะย่อมันลงมาครับคุณผู้ชม แมะ แมะ เออ ประมาณนี้ ได้ได้แล้วนะครับ ประมาณนี้ โอเค perfect เลยนะครับ รอบนี้ พอเราย่อลงมาสองขนาดนะครับ กลายเป็นบันไดบ้านแบบสวยๆแล้วเป็นไง ถึงมันจะไม่มีราวบันไดก็เถอะนะ <laughs> มันอาจจะแหกกฎฟิสิกส์ไปหน่อยนะครับ บันไดบ้านบันไดนี้แต่คือ มันก็ดูเป็นบันไดบ้านที่สุดในอีเกียแห่งนี้แล้วนะครับ ในส่วนของชั้นสองนะครับผมก็เอาไฟเสาเนี่ยมาตั้งไว้ตรงนี้ซ้ายขวานะครับ แล้วก็จะเอาไฟจีนเนี่ยมาทำเป็นไฟข้างบนเพดานนะครับคุณผู้ชม จุ่มมันเข้าไปบนเพดานเนี่ยครับครึ่งนึงแบบนี้ มันจะได้เหมือนเป็นไฟตามบ้านไง อ่า นี่อารมณ์ประมาณนี้ โอเค อย่างสวยเลย <laughs> เดี๋ยวผมจะเริ่มติดไฟแล้วนะครับ จะเริ่มจากการติดไฟไปก่อนแล้วกันนะ ในส่วนของระเบียงชั้นสองนะครับ ผมก็จะเอาเป็นเก้าอี้นี้ อ่า มานั่งแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มแต่งจากชั้นสองลงไปชั้นแรกแล้วกันนะครับคุณผู้ชม เริ่มจากห้องนอนก่อนเลย ในส่วนของข้างเตียงตรงนี้นะครับ ผมก็ใช้เป็นชั้นวางหนังสือนะครับ แบบเล็ก แล้วก็มายิงให้มันเล็กลงอีกหนึ่งขั้นนะครับ เพื่อที่จะเอามาวางไว้ตรงนี้ อ่า แบบนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวก็จะเอาของมาใส่นะครับ เอาพวกยามาใส่นะครับ เอาพวก first aid มาเรียงเรียงเรียงใส่นะ คือไม่รู้นะครับว่า first aid จะใส่เข้าไปได้หรือเปล่าด้วยนะ <laughs> แล้วก็แอบย้ายมุมเตียงนิดหน่อยนะครับ แค่นี้นะครับ ชั้นวางหนังสือแล้วก็มีลายใส่แล้วครับคุณผู้ชม วางแบบว่ามีมิติด้วย ไม่ต้องติดนะครับ คือเรากด copy ของนะครับ ให้มันออกมาออกมาออกมาเลยนะครับสำหรับคุณผู้ชมคนไหนนะครับที่ดูจนถึงตอนนี้แล้วไม่รู้ว่า copy ของกดตัวอะไรนะครับ ก็คือกดตัว V นะ ถ้าเราต้องการที่จะลบของออกไปนะครับ ก็คือกดตัว X อย่าไปกดผิดนะครับ <laughs> กดผิดคือแบบของที่เรากำลังสร้างอยู่คือหายไปเลยนะ แล้วก็จะเอาตุ๊กตาหมีนะครับ วางไว้ข้างๆโคมไฟนะ แต่ว่ามันตัวใหญ่ไปนะครับ เพราะงั้นคือย่อส่วนลงมา ย่อส่วนลงมา อ่า ประมาณนี้พอ ประมาณนี้ก็กำลังน่ารักแล้วนะ ไหนขอดูบ้านเธอหน่อยสิ อุ้ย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 นี่
แป๊บนึง เรากำลังเล็งอยู่
นี่บันไดแบบปากัวหรือเปล่าเนี่ย <laughs> บันไดหินอ่อนด้วยว่าหลังนี้
เฮ้ยแน่นอน
ทำไมบ้านมันมืดจังเลยอ่ะ
ก็ยังไม่ได้ติดไฟเลยอ่ะ
อ๋อพื้นพื้นของชั้นสองก็ยังไม่ได้ทำหรอ
ใช่ทำไปแล้วสีขาวไม่สวย
<laughs>
อุ้ย
ก็เลยรื้อทำใหม่อย่างเงี้ยนะ
ใช่
เกือบลืมนะคุณผู้ชมคือห้องเรามันควรมีทีวีด้วยไปถึงเราจะมีห้องดูทีวีแล้วก็เถอะนะแต่คือมันควรมีทีวีในห้องนอนด้วย อ่ะติดไว้เพื่อที่ห้องของเรานะครับมันจะได้ไม่โล่งเกินด้วยไงสำหรับการตกแต่งบ้านในครั้งนี้นะครับผมจะไม่ใช้ไฟเส้นนะคุณผู้ชมเพราะว่าไฟเส้นเนี่ยมันมันไม่ค่อยเข้ากับบ้านแนว loft นะครับโอเคอันนี้ผมเอาบันไดมาเพื่อที่จะ มาทำเป็นการตกนะครับตอนนี้นะผมก็ได้ทำการกั้นตรงนี้เพิ่มมาแล้วคือตอนแรกผมก็มองอยู่นานนะครับว่าจะทำห้องน้ำตรงไหนดีว่าก็สรุปนะครับคือทำห้องน้ำตรงนี้ โอเคคือไหนๆก็กั้นแล้วนะครับแล้วมันก็เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ด้วยนะครับก็เลยทำเป็นห้องส้วมตรงนี้ไปเลยนะครับแล้วเดี๋ยวก็จะเป็นห้องนั่งเล่นแล้วก็ห้องกินข้าวตรงนี้นะครับคือเอ้ย เราขาดครัวนี่หว่า ชิบหายอะไรไง <laughs> เอ้ยคือมันต้องมีครัวงั้นเดี๋ยวผมเอาห้องน้ำไปทำบนชั้นสองแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวตรงห้องที่เป็นห้องตรงนี้คือเอาเป็นห้องครัวแล้วกันนะ
Five minutes later.
อันนี้นะครับก็คือของทั้งหมดที่เราจะมาใช้กันในห้องนั่งเล่นนะครับคุณผู้ชม <laughs> เยอะจะจัดเอ่อเริ่มจากเอ่อโซฟาก่อนเลยนะครับโซฟานะครับผมจะเอาเป็นแบบนี้ อ่าเป็นแบบเข้ามุมแบบนี้นะครับทั้งๆที่ <laughs> มันก็ไม่ได้เข้ามุมสักเท่าไหร่นะ <laughs> ส่วนทีวีก็จะเป็นทีวีติดผนังแบบนี้นะครับ ติดไปตรง นี้โอเคแล้วก็ชั้นวางทีวีแล้วก็โต๊ะตรงนี้ก็เอามาไว้ตรง นี้ให้มันเป็นที่เดียวกับโซฟาให้มันเป็นโซนเดียวกันนะครับโอเคแค่นี้โซนตรงนี้ก็เสร็จแล้วหนึ่งโซนสำหรับมุมกินข้าวเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำเป็นมุมกินข้าวเล็กๆก็พอแล้วกันนะ แบบนี้แล้วกันนะครับโอเคแล้วก็เอาอาหารเอาอะไรเงี้ยมาวางสำหรับครัวของเรานะครับก็มีแค่นี้นะครับคุณผู้ชม <laughs> จะบ้าเหรอ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมสำหรับห้องน้ำเราก็เอาเป็นแบบนี้แล้วกันนะสำหรับประตู <laughs> เป็นแบบระบบกึ่งเปิดกึ่งปิดไปแล้วกันนะครับ ก็ผมพูดน้อยยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าผมแบบตั้งใจจริงเว้ยตั้งใจแบบสุดๆเลยนะ <laughs> คือแบบเม้มปากจริงตอนนี้นะผมก็ได้สร้างครบทุกโซนแล้วนะครับที่เหลือก็แค่รอเซนนะครับแล้วก็รอมารีวิวพร้อมกันนะ เดี๋ยวผมจะพาดูบ้านของผมคร่าวๆก่อนกันแล้วกันนะครับก็คือเข้ามานะครับก็จะเจอกับโซนครัวอยู่ตรงนี้ แล้วก็จะเจอกับโต๊ะกินข้าวนะครับแล้วก็มุมดู Netflix นะครับมุมดูซีรีส์มุมดูอะไรก็ว่าไปนะครับ บันไดของเรานะครับก็เป็นบันไดที่เหมือนบันไดที่สุดเท่าที่เล่นเกมนี้มาแล้วนะครับผม สำหรับตรงนี้นะครับก็จะเป็นพื้นที่ว่างๆนะครับไม่มีอะไรมากแล้วก็ตรงนี้เป็นห้องน้ำนะครับห้องน้ำแบบ <laughs> ห้องน้ำเหมือนแบบห้องน้ำผสมคุกนะครับประมาณนั้นอารมณ์ประมาณนั้นเลย <laughs> ตรงนี้ก็จะมีทีวีอีกนะครับทีวีสำหรับอยู่ในห้องนอนนะแล้วก็ชั้นวางของตุ๊กตาโคมไฟเตียงนะครับออกมาตรงนี้ครับก็สูดอากาศนอกระเบียงได้มีเก้าอี้ให้นั่งชมวิวนะครับ สำหรับตอนนี้นะครับบ้านของเซนก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชม และนี่ครับก็คือโซนหน้าบ้านนะครับ มีตุ๊กตา <laughs> ตุ๊กตาวางอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็มีเก้าอี้กับโต๊ะนะครับ แล้วก็อาหาร เอมัน มัน มันคงไม่ มัน มันคงไม่ใช่หรอกเนอะมัน ผม ผมคงคิดไปเองใช่ไหมครับ <laughs> ใช่ผมคิดไปเองแหละ <laughs> มีโต๊ะอาหารอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับสำหรับปาร์ตี้ ตรงนี้ก็เป็นเอ่อมุมปลูกต้นไม้เหรอเซนตรงนี้
ใช่ อันนี้คือมุมปลูกต้นไม้ สวนย่อม
ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรใช่ปะเป็นแค่ไฟเฉย
ๆ ใช่ ตรงนี้ก็คือเป็นหน้าบ้าน
โอเค แล้วก็เข้าสู่โซนในบ้านนี้นะครับ โซนตรงนี้นะครับก็คือ
ครับผม
เออ เฮ้ย ห้องอาบน้ำเหรอ
ใช่
อ๋อ ก็คือวางแค่จากุซซี่อันเดียวเดียวๆเลยใช่ไหม
ใช่ ก็ล้างหน้าในนั้นเลย มุดเอา
<laughs> อันนี้ก็คือบันไดหินอ่อนนะครับ เอ่อ ตรงนี้ก็ห้องครัว
ใช่
มีตู้เย็นนะครับ แล้วก็เตาแก๊สวาง ตรงนี้ก็ห้องอาหารใช่ไหม
นี่ก็คือโต๊ะกินข้าวในบ้านธรรมดาครับ
อ๋อ แล้วทำไมมีแค่ที่นั่งเดียวอ่ะ
ก็อยู่คนเดียวอะ
เดินขึ้นมาข้างบนนะครับ เราก็จะเจอกับชั้นวาง figure นะครับ ใหญ่ๆเบิ่มๆแบบนี้เลย เอ่อ แล้วห้องตรงนี้เป็นห้อง ห้องคอมเหรอ
อืม ห้องคอม
โอ้ ห้องคอมนะครับ
แล้วก็มีโชว์แบบ Bearbrick ด้วย
อืม มีแบบิกด้วย
นี่ก็แอบมอง มองคนทำรายได้หน่อยนะ
อ๋อ โอเค มี first aid วางด้วย
อาๆ ข้างบน ข้างบน ข้างบนคือกระจก
เอาว่า
รับแสง
มีซันรูฟด้วย
เออ แน่นอน
<laughs> ตรงนี้เป็นห้องนอนนะครับ แล้วก็มีไฟประดับอยู่ ตรงนี้ก็เป็นทำแบบใสๆเนาะ ตรงนี้
ใช่
ก็เป็นมุมดู Netflix โอเค ขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนมากนะครับ ที่ติดตามและรับชมจนจบนะครับผมก็ฝากไปดูคลิปที่ช่องเซนด้วยนะครับ ไปดูจอของเซนนะครับ ว่าตอนที่เซนสร้างเนี่ย เซนทำยังไงบ้างนะครับ กว่าจะได้บ้านหลังนี้มานะ โอเค ฝากด้วยนะครับสำหรับช่องกอมมี่นะสำหรับวันนี้นะครับ เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเกมหน้านะครับ ว่าจะเป็นคลิปอะไรเกมอะไรนะครับ ว่าเราจะมาทำอะไรกันในอีเกียนะครับผมสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ